อร่อยมากเลยค่ะ ร้านนี้นะคะอยู่อ่าสี่แยกออมสินแล้วก็เลี้ยวซ้ายมานะคะ แล้วก็ก่อนถึงวัดบางนารา ร้านนี้เลย Crepe for you เนี่ยดูดูหน้าตาเครป
ไม่ว่าเรื่องอะไรที่ไหนเมื่อไรที่น่าสนใจทั่วฟ้าเมืองไทยไม่ไกลแค่ไหนจะเดินเดินไป ไปด้วยรู้ด้วยกันนะกับ Channel BANG SAY
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอีกเช่นเคยกับ BANG SAY นะฮะท่านผู้ชมวันนี้ BANG SAY จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาร้านเครป for you นราธิวาสนะครับที่นี่มีเครปหลากหลายนะครับท่านสามารถที่จะเลือกชมเลือกดูเลือกกินและก็เลือกชิมและก็รับประทานนะฮะข้างในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในนะครับท่านผู้ชมครับ เอาล่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่เนี่ยเขาทำเครปกันยังไงนะฮะผมจะบุกเข้าไปในครัวเขาเลยนะครับว่าเออวิธีการทำเครปเนี่ยที่ดังที่สุดในนราธิวาสนะครับมีแต่คนมาแล้วก็มาซื้อนะครับมาทานกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
จริงอ่ะเครปมันเป็น เป็นขนมของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่เดิมๆมันจะเป็นแบบแป้งนิ่มๆแต่ว่าของไทยเรามาประยุกต์อีกอีกทีนึงมาทำเป็นแป้งกรอบก็เลยจะเป็นอ่าเครปกรอบเสร็จอ่ะเสร็จทีนี้ก็มีขายเครปเย็นด้วยก็สลับกันไป อ่าฝากลูกค้านะครับที่จะมาทานเครปนะครับจะต้องมีความใจเย็นนิดนึงนะครับเพราะว่าเครปจะต้องใช้เวลาในการทำอ่าให้แป้งสุกเพื่อที่จะแป้งจะได้กรอบนะครับแล้วก็อ่าเวลาลูกค้าทานแล้วก็จะอร่อยแล้วก็เออรู้สึกอ่าประทับใจในการที่จะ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 รับทานเครปครับ
มองหน้าเวที
อ่าสำหรับส่วนประกอบของเครปนะครับก็จะมีแป้งนะครับเป็นส่วนประกอบหลักที่เราจะทำเครปได้ก็จะมีการอ่าทาหน้านะครับแล้วก็ใส่ไส้เข้าไปแล้วก็จะมีการราดซอสนะครับเสร็จทีนี้พอเครปมันอ่าสุกแล้วเราก็จะพับเสิร์ฟให้ลูกลูกค้าครับผมอ่าหน้าที่มีนะครับตอนนี้ก็จะมีหน้าพริกเผานะครับถ้าเป็นไส้คาวนะครับเป็นพริกเผาธรรมดากับพริกเผาเผ็ดแล้วก็หน้าพิซซ่านะครับ ส่วนอ่าไส้ไส้หวานก็จะมีหลายหน้านะครับ จะมีช็อกโกแลต มีสตรอเบอรี่ มีวานิลานะครับ มีอ่าเนยถั่ว นูเทลล่าอะไรพวกนี้นะครับอ่าวิธีการทำเครปเย็นนะครับ ก็จะเหมือน เครปกรอบเหมือนกัน แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นแป้งเป็นแป้งนิ่มแทนนะครับ แล้วก็จะใช้วิปปิ้งครีมเป็นส่วนประกอบหลัก เสร็จที่นี้เราก็จะเลือกไส้นะครับ ว่าจะไส้ใส่อ่าจะจะใส่ไส้อะไรบ้างนะครับสำหรับไส้สตรอเบอรี่นะครับ ก็เราจะใส่วิปปิ้งครีมก่อนนะครับ แล้วก็เราจะใส่สตรอเบอรี่สดเข้าไปนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็จะมีการราดซอสสตรอเบอรี่ครับ แล้วก็ส่วนท็อปปิ้งอื่นๆ ก็ลูกค้าสามารถที่จะเลือกผสม ใส่กับไส้สตรอเบอรี่ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยครับ
เราจะมีเครปหลายเมนูเลยมีทั้งเครปร้อนแล้วก็เครปเย็นนะคะ เครปแนะนำที่มีคนสั่งเยอะที่สุดก็จะเป็นอของ น้ำพริกเผาไก่ยองปูอัดนะคะ แล้วก็แฮมไก่ อันนี้จะไก่จะขายดีมากๆเลยค่ะที่เรานะคะ แล้วก็อีก ถ้าเป็นไส้หวานก็จะเป็นช็อกโกแลต โกโก้แล้วก็เพิ่ม ฝอยทองนะคะ อันนี้ของเราก็จะขายดีเหมือนกันค่ะ ส่วนเมนูน้ำตรงนี้ถ้าเป็น ไฮไลท์ของที่นี่ก็จะเป็นชานมไต้หวันไข่มุกนะคะ แล้วก็มันจะแล้วแต่คนถ้าชอบเพิ่มชีสชีส burn อย่างเงี้ยเราก็มีนะคะ เมนูแนะนำของที่นี่ค่ะ
สำหรับร้าน Crepe for You นะคะ เมนูน้ำแนะนำนะคะ ก็จะเป็น ชานมไต้หวันนะคะ แล้วก็นมสด brown sugar ค่ะ แล้วก็จะมีชีสสามารถเพิ่มชีส burn ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่อยากลองชิมนะคะ แล้วก็จะมีเมนูเป็นมันม่วงแมกมันแล้วก็เป็นโฮจิชะลาเต้นะคะ แล้วก็จะมีชาเขียว มีโกโก้นะคะ มีนมสดคาราเมล มีนมสดสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ ซึ่งถ้าแล้วก็จะมีเมนูโซดาด้วยค่ะ จะมีหลากหลายเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถเข้ามาแวะชิมได้ที่ Crepe for You ค่ะ
ยังไงผมฝากร้านด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะมี Crepe for You สองสาขานะครับในจังหวัดนราธิวาสนะครับ สาขาแรกจะอยู่ ทางไปหาดนาราทัศน์นะครับ เลยโกโบโตกดอประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ สาขาแรกจะเปิด สี่โมงเย็นถึง ห้าทุ่มนะครับ ลูกค้าที่ทานตอนเย็นก็สามารถไปทานที่นู่นได้นะครับ ส่วนสาขาที่สองก็จะอยู่ เข้าทางสี่แยกธนาคารออมสินนะครับ เข้าตรงจะก่อนถึงวัดบางนราทางที่จะไปโรงเรียนอัตรกิยะอิสลามียะห์นะครับ สาขาสองจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่มนะครับ ก็สามารถมาทานเครปที่นี่ได้นะครับสำหรับที่ลูกค้าชื่นชอบเครปและก็ชอบชานมไข่มุกนะครับ แนะนำให้มาทานที่ร้านได้นะครับ รับรองว่าจะอร่อยและก็จะประทับใจครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูกรรมวิธีการทำเครปนะครับ แล้วก็ไปรู้จักพ่อค้าสุดหล่อของเราที่อยู่ด้านในเมื่อสักครู่นะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม BANG SAY นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อต่อไปนะครับสำคัญที่สุด BANG SAY จะได้ตังรัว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 นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ